สวัสดีครับมาพบกับผม Meng DIY สัปดาห์นี้นะครับผมก็จะมา สอนวิธีการใช้งานตัว RFID RC522 นะครับซึ่งรุ่นนี้จะเป็นรุ่นที่มีราคาถูกแล้วก็ใช้งานง่ายมีไลบรารีรองรับให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ซึ่ง วิธีการใช้งานครับขั้นตอนแรกเลยถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งตัว Arduino IDE นะครับให้ทำการติดตั้งให้เรียบร้อยนะครับซึ่งผมจะแนะนำเป็นเวอร์ชัน2แล้วกันนะที่ผมใช้อยู่ตอนนี้นะครับ ซึ่งถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งเป็นเวอร์ชัน2 ก็สามารถเข้าไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ว่า Arduino นะครับ แล้วก็เลือกซอฟต์แวร์ จากนั้นเลื่อนลงมาด้านล่างนะครับ ก็จะเห็นตัว Arduino IDE 2.0 RC ทำการดาวน์โหลดเป็น Windows นะครับ ผมใช้ Windows 10 หรือสูงกว่าก็ดาวน์โหลดตรงนี้นะครับ เมื่อดาวน์โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ มันก็จะขึ้นหน้าตาแบบนี้ เป็นเวอร์ ผมจะ new ให้ดูนะครับ ตอนแรกที่เราติดตั้งเนี่ยมันจะยังไม่เป็นสีดำนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนธีมได้ น่าจะอยู่ที่ ไฟล์นะครับ Preference แล้วก็ตรงนี้ ผมก็จะตั้งตามนี้เลยนะครับ ปรับขนาดฟอนต์ขึ้นนะครับ เพราะว่าของอันเก่ามันจะตัวเล็ก แล้วก็ตรงนี้เปลี่ยน dark เปลี่ยนธีมเป็น dark นะครับ ก็คือจะเป็นสีดำนั่นเอง ภาษาก็จะเป็นภาษาอังกฤษ ครับตามนี้กดโอเค จากนั้น สังเกตว่าด้านข้างนะครับก็จะมีอยู่ 5 เมนูด้วยกัน เมนูแรกเนี่ยจะเป็น Sketchbook นะครับ ก็คือโปรเจกต์ที่เราสร้างไว้แล้วเราเซฟไว้ก็จะสามารถกดได้จากด้านซ้ายมือได้เลย แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็น Board Manager สมมุติว่าถ้าเราใช้งานบอร์ดอื่นๆที่ไม่ใช่ Arduino นะครับ เราก็สามารถมาเพิ่มได้ตรงนี้เลย อย่างเช่น ESP นะครับ พวกนี้ก็สามารถเพิ่มได้เช่นเดียวกัน ตัวต่อมาก็จะเป็นตัวLibrary Manager ครับ ซึ่งปกติถ้าใช้ IDE เวอร์ชันเก่า เราจะเข้ามาที่ Sketch แล้วก็ Include Library แล้วก็ Manager Manage Library นะครับ ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้จะเป็นตัว Debug นะครับ ที่เป็นตัวเพิ่มเข้ามาตัวใหม่ ถ้าใครเคยเขียนโปรแกรมมาก่อนก็จะใช้งานตัวนี้ค่อนข้างสะดวกนะครับ ตรงที่เราต้องติดตั้งคือตรงนี้เลยคือ Library Manager แล้วก็กดไปตัวนี้นะครับ พิมพ์ว่า MFRC 522 เราก็เลื่อนลงมาที่ MFRC 522 by GitHub Community ผมติดตั้งเป็นเวอร์ชันล่าสุดเลยคือเวอร์ชัน 1.4.10 นะครับ แล้วก็กด install เมื่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตัวนี้มันจะขึ้นว่า successfully นะครับ installing นะเมื่อกี้หายไปแล้ว ประมาณนี้ จากนั้นนะครับให้เราทำการ กดไปที่ไฟล์นะครับ แล้วก็ example แล้วก็ตัวนี้นะครับ ชื่อ library ตามด้วย list nuid ประมาณนี้ผมก็จะปิดตัวนี้ทิ้งนะครับ เปิดตัวใหม่ขึ้นมา ทีนี้นะครับ เราก็ต่อสายตามรูปตัวนี้ขึ้นมาเลยนะครับผม ซึ่งถ้าใครดูรูปแล้วยังไม่เข้าใจก็ดูตรงนี้ ประกอบด้วยก็ได้นะครับ มันก็จะบอกว่าตัว RFID ของเราเนี่ยมันคือขาอะไรนะครับ มันต้องต่อกับ Arduino ขาอะไร ถ้าผมใช้เป็น Arduino Uno ผมก็จะต่อขา Reset ไปที่ pin 9 นะครับ ขา SDA ไปที่ pin 10 ประมาณนี้นะครับ ซึ่งถ้าดูรูปมันก็จะเข้าใจง่ายกว่านะครับ ก็ต่อตามนี้ เมื่อต่อเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เราเสียบสาย USB นะครับ เข้าไปที่ Arduino จากนั้นก็ทำการอัปโหลดโปรแกรมเข้าไปเลย นะครับ โดยวิธีการก็ง่ายๆเลยนะครับผม ก็เลือกตรงนี้มันก็จะมีบอร์ดที่เราเชื่อมต่ออยู่ มันก็จะขึ้นมาหมดเลยว่าเราเชื่อมต่อบอร์ด Arduino อะไรบ้าง ในที่นี้ผมเชื่อมต่อแค่ตัวเดียว ก็จะกดเลือกตัวนี้นะครับ จากนั้นก็กดอัปโหลดเลย อันนี้ก็คืออัปโหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ตรงนี้ขึ้น Done Uploading จากนั้นกดที่มุมขวาตัวนี้นะครับ Serial Monitor จากนั้นก็นำการ์ด ผมเอาการ์ดสีขาวก่อนแล้วกันนะครับ มา tag ดู มันก็จะขึ้นตัวนี้นะครับ บอกว่าเป็นการ์ดชนิดอะไรนะครับ มีขนาดเท่าไหร่ อันนี้คือการ์ดใหม่ที่เจอนะครับ แล้วก็มีNUID เนี่ยก็คือ รหัสของการ์ดเนี่ยจะเป็นเลขฐาน 16 แล้วก็ฐาน 10 นะครับ เนี่ยเราจะเอาเลขตัวนี้แหละไปใช้งาน แล้วก็ลองดูอีกตัวครับ ตัวสีน้ำเงินตัวนี้ เหมือนกันครับ สังเกตว่าเลขก็จะต่างกัน ก็จะประมาณนี้เลย เดี๋ยวผมจะอธิบายโค้ดคร่าวๆให้ฟังนะครับว่าคืออะไร ตรงนี้ก็จะเป็นการประกาศตัวแปรนะครับ เรียกใช้งานตัว library ต่างๆนะครับ ตัวนี้ไม่ต้องไปสนใจก็ได้นะครับ มาสนใจที่ตรง loop นะครับ loop เนี่ย อันแรกสังเกตว่ามันจะ เช็คนะครับว่าตัวเนี้ยมันจะมีการ์ด is new card present ก็คือ การ์ดที่เรานำมา tag เมื่อกี้เนี่ยมันเป็นใบเดิมไหม นะครับ ถ้าเป็นใบเดิมมันก็จะไม่อ่านซ้ำนะครับ ตัวเนี้ย ถ้าไม่ใช่ใบเดิมนะครับ มันก็จะผ่านมาตัวที่2มันก็จะอ่านค่าแล้วนะครับ เมื่ออ่านค่าเสร็จเนี่ย อันนี้มันจะบอกว่าอ่านค่าได้หรือไม่ได้ ถ้าอ่านค่าไม่ได้มันก็จะ return ออกไป ก็คือจะไม่มาทำด้านล่างต่อนะครับ มันก็จะทำแค่ตรงนี้แล้วก็ return กลับไป ถ้ามันอ่านค่าจากการ์ดได้ มันก็จะลงมาที่ตรงนี้ต่อนะครับ ก็จะเป็นการปริ้นนะครับ เป็นการ print type ของการ์ดว่าเป็นการ์ด type อะไรนะครับ มันก็จะดึงออกมาจาก RFID UID แล้วก็ SAK ตัวนี้นะ เป็นการเรียกออกมา แล้วก็ทำการ print การ์ด get type name ก็คือ print ประเภทของมันออกมา ประเภทของมันก็คือรุ่นประเภทนี้นะครับ ตัวนี้เลย ชื่อของมัน แล้วก็ตัวนี้ตัวต่อมาเป็นการเช็คว่าการ์ดที่นำมาใช้เนี่ยมันรองรับไหมนะครับตัวรุ่นเนี้ยตัว RFID RC522 เนี่ยมันรองรับไหม มันจะรองรับอยู่ประมาณ 3 แบบก็คือที่เป็น type นี้นะครับ ชนิดมินิ ชนิด 1K แล้วก็ชนิด 4K ซึ่งที่เราใช้อยู่เนี่ยการ์ดที่เราใช้อยู่เนี่ยเป็นชนิด 1K นะครับ ความจุ 1K นะ ตัวนี้มันนะครับ มันก็จะมาเช็คว่า RFID เนี่ยตัวที่ 0 มันจะเป็น array นะครับ สังเกตตัวนี้ อันนี้จะเป็น array ช่องที่ 0 นะครับ array ช่องที่ 1 ช่องที่ 2 ช่องที่ 3 มันก็จะมีอยู่ 4 ตัวด้วยกัน มันก็จะมาเช็คว่าถ้านะครับ ถ้าการ์ดตัวนี้มันไม่เท่ากับการ์ดเดิม อันนี้จะเป็นเครื่องหมายหรือนะครับ หรือตัวนี้ไม่เท่ากับอันเดิมไม่เท่ากับอันเดิม ก็คือมันเป็นการ์ดใบใหม่นั่นแหละครับ ถ้าเป็นการ์ดใบใหม่ มันก็จะโชว์บอกว่า a new card has been detected ก็คือตอนนี้เราตรวจจับการ์ดใบใหม่ได้นะอันนี้ก็จะเป็นคำสั่งนะครับ เมื่อจับการ์ดใบใหม่ได้แล้ว เราก็จะมา for loop ก็คือเก็บค่าของตัวเลขเข้าไปใน array ชื่อนี้นะครับ ประมาณนี้ จากนั้นเมื่อเก็บค่าเข้าไปแล้ว ก็จะโชว์ออกมาตามด้านล่างนี้ อันนี้ก็จะเป็นตัวที่มันปริ้นออกมานะครับ สังเกตว่า print hex ก็คือปริ้นเลขฐาน 16 ซึ่งจะมีตัวนี้ครับ เป็นฟังก์ชันอยู่ด้านล่างก็คือ print hex มันก็จะใส่ตัวข้อมูลตัวนี้แหละครับเข้ามา ตัวนี้เข้ามา แล้วก็จะแสดงเป็นเลขฐาน 16 ตามนี้นะครับข้างบนนะครับข้างบน ส่วนด้านล่างก็จะเป็น print dec ก็คือ print decimal ก็คือเลขฐาน 10อันนี้นะครับ print decimal ไหนเอ่ยนี่ครับมันก็จะปริ้นออกมาตามที่เราเห็นในรูปนี้เลยมาดูนะครับว่าเราจะเอาโค้ดตัวนี้ไปใช้งานยังไง ผมก็จะเอาโค้ดตัวเดิมนี่แหละ แต่ว่าเอามาแก้ไขนิดหน่อยจากโปรเจกต์เมื่อกี้นะครับ ผมตั้งชื่อใหม่แล้วเป็น RFID test ซึ่งนะครับสังเกตว่าด้านบนเนี่ยจะเหมือนเดิมเลย ผมไม่ได้แก้อะไรเลยนะครับ มาแก้ใน loop นะสังเกตว่าตั้งแต่ด้านล่างตรงนี้ลงมานะครับ ผมก็จะมาแก้ตรงนี้เลยอันนี้เหมือนเดิมนะครับ อันนี้เหมือนเดิม มาแก้แค่ตรงนี้นะครับ ก็คือเลขที่เราอ่านได้เมื่อกี้ เดี๋ยวผมจะลองสแกนให้ดู Access deny access deny ปึ๊บ อันนี้อ่านค่าได้ คืออะไรครับ คือผมบอกว่าถ้าตัวเลขที่เราอ่านได้เนี่ย ตัวแรกมันเท่ากับ 204 ตัวที่ 2 เท่ากับ 239 ตัวที่ 3 เท่ากับ 00 ตัวที่ 4 เท่ากับ 50 ค่อยให้มันปริ้นค่าออกมาโชว์ให้เราดูนะครับ ก็คือตรงนี้นั่นเอง นี่ครับ สังเกตว่าตัวสีน้ำเงินเนี่ย มันคือค่าที่เราใส่เข้าไป นี่ครับ แต่ถ้ามันไม่ใช่ล่ะ ถ้ามันไม่ใช่การ์ดใบนี้นะครับ ถ้าเราผมใส่การ์ดใบสีขาว สังเกตมันจะขึ้นคำว่า access deny นะ นี่เลย ก็คือการ์ดใบนี้ผมไม่ได้เขียนโค้ดไว้ให้มัน detect นะครับ มันก็ไม่เข้าเงื่อนไข ก็จะมาที่ else ก็จะปริ้นตรงนี้แทน ส่วน 2 อันด้านล่างนะครับ ถ้าลบออกนะครับ เมื่อเราแตะบัตรค้างไว้แบบเนี้ย มันก็จะอ่านรัวๆเลยนะครับ ซึ่ง 2 ตัวเนี้ยก็จะเป็นตัวหยุด แล้วก็เป็นตัวคืนค่าทรัพยากรให้ตัว RFID นั่นเอง คร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย ลองดูอีกรอบนะครับ ปึ๊บ อ่านได้แล้วนะครับ มันอ่านเป็นเลขฐาน 10 นะครับ ผมเอาเลขด้านล่างมาใช้งานนะ 204 239 0050 เนี่ย หรือถ้าเราจะเอาการ์ดใบอื่นมาใช้งานทำยังไงครับ เราก็เปิดโปรเจกต์เดิมเลย โปรเจกต์เนี่ยนะครับ เป็น example แล้วก็ตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้นะครับ ให้เราอ่านค่าเราก็จดไว้เนี่ย ที่เป็นเลขฐาน 10 เนี่ย จดไว้ แล้วค่อยมาเปลี่ยนตรงนี้ก็ได้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นใช้งานแบบง่ายๆเลย โอเคนะครับ โค้ดคร่าวๆก็จะประมาณนี้เลย เราสามารถนำไปปรับเปลี่ยนประยุกต์ใช้ได้หมดเลยนะครับ ตัวนี้มันเป็นโค้ดตัวอย่างที่เขาให้มาเนาะ เราก็สามารถไปลองใช้งานดูได้นะครับ ซึ่งอาจจะตัดบางตัวออกก็ได้ ท่านผู้ชมก็สามารถไปลองเขียนลองเล่นดูได้นะครับ ซึ่งตัวนี้เดี๋ยวผมจะนำไปทำโปรเจกต์อื่นในอนาคตนะครับ อาจจะเป็นคลิปต่อไปนะครับ ก็จะเอาตัว RFID เนี่ยไปใช้กับตัวอะไรก็ลองติดตามกันดูในคลิปหน้าดูนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะครับผมก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ